ผมก็นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คือ บ้านเขาเปิดไม่ได้ เขามาขอน้ำมันเพื่อไปหยอดกุญแจ
ครับ ครับ
แล้วก็ ตอกเอาค้อนตอกกุญแจ
ไป พอเขาพังประตูเข้าไปเปิดประตูขึ้นไปก็ขึ้นไปเจอศพอยู่ในตู้แช่ เขาก็เลยลงมากันหมดก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่เมื่อเข้าไปแล้วปรากฏว่าพบกลิ่นศพนะครับ ก็รื้อหาดูก็พบว่าพบผู้ตายอยู่ในถังแช่ทุกคนนะครับ สภาพศพนะครับถูกแช่แข็งในตู้แช่เย็นนะครับ มีร่องรอยนะครับ การหั่นโดยเลื่อยไฟฟ้านะครับ ศีรษะขาดนะครับ แขนทั้งสองข้างขาด แล้วก็ข้อเท้าโดนแผล มีการร่องรอยการฟัน แล้วก็ที่หน้าท้องนะครับ
อ่ะพี่ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวเป็นยังไงที่เราได้เห็นนะ
ก็ผมก็นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คือ บ้านเขาเปิดไม่ได้ เขามาขอน้ำมันเพื่อไปหยอดกุญแจ
ครับ ครับ
แล้วก็ ตอกเอาค้อนตอกกุญแจ แล้วเขาเข้าไป ปุ๊บก็ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องแล้ววิ่งเขาก็วิ่งเข้ามา ว่า มีคน หั่นศพมีคนตายประมาณนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้นะผมก็บอกให้เขาจับเขาบอกให้แจ้งตำรวจ
ครับ
ผมก็บอก ไม่รู้แล้วก็เลยบอกกับพี่คนว่าแจ้งให้เขาหน่อยก็ประมาณเนี้ยที่เหลือผมก็ไม่รู้
คือเขาเอามาขอน้ำมันจากเราเพื่อที่จะไปหยอดกุญแจ
อ่า ใช่ใช่ขอน้ำมันกับน้อง คนนู้นน้องคนนู้น
ครับ
น้องคนนู้น
แล้วเขาก็ไปตีสะเดาะกุญแจออก
เอาไปหยอดแล้วก็ค้อนตอกไอ้เรื่องค้อนเอามาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึแล้วพอเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราไม่รู้
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้คือไม่รู้
รู้อย่างเดียวตอนที่เขาวิ่งออกมา
ใช่มันก็มาบอกว่ามีคนตายว่าหั่นศพอะไรประมาณนี้แช่ตู้เย็นอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าแจ้งตำรวจให้หน่อยเขาบอกผมก็เลย
ตอนที่เขาขึ้นไปนี่ประมาณกี่คนครับ
ให้ ผมไม่แน่ใจนะขึ้นไปกี่คนนะแต่ว่าเขามาบอกแล้วคนเดียวคือคนที่ไปแล้วเขาไปที่สน.ละ
อืม
อืม
โอเคขอบคุณมาก
อืมครับผม ก็บอก
เขาบอกว่า เขาติดต่อคนนี้ไม่ได้ติดต่อได้ครั้งล่าสุดวันศุกร์
อืม
แล้วตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย คือประตูมันล็อกอยู่
อืม
ไอ้เพื่อนคนตายเนี่ยเขาก็เลยโทรหาเจ้าของบ้านเพราะว่าเขามีเบอร์เจ้าของบ้านอยู่
อืม อือฮึ
<coughs> โทรหาเจ้าของบ้านเสร็จแล้วทีนี้ เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่าให้งัดประตูให้พังประตูเข้าไป
อืม
พอเข้าพังประตูเข้าไปเปิดประตูขึ้นไปก็ขึ้นไปเจอศพอยู่ในตู้แช่
อืมอืม
เขาก็เลยลงมากันหมดก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
อะฮะคนตายนี่เขาเป็นคนสัญชาติอะไรครับ
น่าจะเมียนมา
อะฮะเพื่อนเขาบอกว่าคือเพื่อนเขาได้งานกันหมดแล้วเหรอหรือยังไงถึงเหลือคนเดียว
ใช่ คือเขากำลังมาสัมภาษณ์กับนายจ้างอยู่
อืม
ครับ
อืมอือๆ
เหมือนนายจ้างกำลังหางานให้อยู่แต่5 คนที่เหลือคือเขาได้งานหมดแล้วนายจ้างไปส่งที่ทำงานหมดแล้ว
อืม เหลือคนนี้คนเดียว
ที่ว่าเป็นนายจ้างเขา
อ๋อแล้วคือตัวนายจ้างที่เราไปอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
อ๋อแล้วเพื่อนเขาปักใจเชื่อไหมว่านายจ้างเอาไปหมด
ไม่มั่นใจครับเพราะว่าตอนที่นั่นเขาบอกว่า มันมีอยู่5 คนแต่ตอนเนี้ยที่เขาตำรวจเรียกไปน่าจะมีประมาณ4 คน
อะฮะ
4 คน 5 คน
4-5คนที่ไปเรียกไปเป็นพยาน
ครับคนที่เขามาที่จะมาหาเพื่อนคนเนี้ยเพราะกระเป๋าเขามีอยู่6 ใบตอนเนี้ยรวมทั้งของคนตายวางอยู่ชั้นล่าง
อืม อ๋อเขาบอกไหมว่าได้คุยกับคนตายครั้งสุดท้ายวันไหน
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับผม
หลังจากจนถึงวันนี้
ก็คือติดต่อไม่ได้แต่พวกนี้คือเขาทำงานอยู่เขาก็เลย
อืม
มันวันเสาร์เขายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยวันอาทิตย์เขาก็เลยมาหาเพื่อนเขา
อืม อ๋อสุดท้ายไม่เจอเป็นศพสภาพศพที่เราเจอเป็นยังไงบ้างพี่
อยู่ในตู้แช่ครับ
ในตู้แช่
ถูกหั่น
ถูกหั่นทางไหนบ้าง
ช่วงขา
หั่นขา
หั่นขาครับแต่ส่วนตัวข้างบนไม่เห็นไม่รู้ว่ามันทับอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อ่า
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชาย
อายุน่าจะประมาณเท่าไหร่
ไม่เห็นส่วนตัวเลยพี่
อืมเห็นแต่ขา
ครับ เห็นแต่ขาที่อยู่ในตู้แช่ครับ
อ่าโอเคพี่โอเคครับขอบคุณครับพี่
จากทางบงน9นะครับได้รับแจ้งเหตุนะครับจาก191ว่ามีเหตุกลิ่นศพนะครับออกจากบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับก็ได้แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับมาตรวจที่เกิดเหตุร่วมกับพนักงานสอบสวนนะครับกองพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชนะครับในเบื้องต้นนะครับเราพบนะครับศพถูกแช่อยู่ใน ตู้แช่นะครับซึ่งเราพบกล่องตู้แช่เนี่ยเพิ่งซื้อมานะครับแต่การสอบถามเบื้องต้นนะครับจากผู้ให้เช่าบ้านหลังดังกล่าวนี้มีการเช่าเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวเพื่อนนะครับ ทั้ง 5 คนที่มาเนี่ยครับปรากฏว่ามีนายจ้าง1คนเป็นชาวอินเดียนะครับพามาพักที่บ้านหลังดังกล่าวนี้นะครับโดยนายจ้างนะครับได้ นำทั้ง 4 คนนะครับไปสมัครงานเรียบร้อยแล้วเหลือคนเดียวที่ยังไม่ได้งานนะครับวันนี้นะครับทั้ง 4 คนซึ่งเป็นพยานนะครับชาวพม่าได้มาที่บ้านหลังดังกล่าวเพื่อมาเอากระเป๋านะครับซึ่งวางอยู่ชั้นล่างแต่เข้าห้องไม่ได้จึงไปขอกุญแจนะของัดนะว่าง่ายๆกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอนุญาตแต่เพื่อมางัดเข้าไปแล้วปรากฏว่าพบศพผู้ตายถูกแช่แข็งอยู่นะครับในเบื้องต้นนี้นะครับตอนนี้ขอสอบสวนปากคำพยานนะทั้ง 4 ปากให้เรียบร้อยนะครับแต่สภาพศพนะครับก็คือเกิดจาก เราเจอวัตถุนะครับก็คือวัสดุก็คือเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับ มีร่องรอยในการใช้งานนะครับศพถูกตัดคอนะครับแล้วก็ตัดแขนสองข้างและมีบาดแผลอยู่ที่หน้าท้องและที่เข่านะครับในเบื้องต้นนี้นะครับทางฝ่ายสืบสวนกำลังไล่เลียงนะครับทั้งหมดสำหรับผู้เสียชีวิตหรือทั้งเพื่อนเขาด้วยนะครับว่าเข้ามาทางช่องทางใดนะครับในส่วนของตัวนายจ้างนะครับเบื้องต้นนี้นะครับเช็คแล้วนะครับเพิ่งเดินทางออกไปจากประเทศไทยนะครับไปเมืองเจนไนประเทศอินเดียเมื่อคืนนะครับประมาณ 20:50 อยู่ระหว่างการติดตามในการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับเบื้องต้นขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับ
สภาพห้องมีร่องรอยการต่อสู้ไหมคะ
สภาพร่องรอยมีในห้องนอนครับมีเลือดกระเซ็นอยู่นะครับแล้วก็มีร่องรอยเลือดในห้องน้ำครับและห้องที่เกิดเหตุมีรอยเลือดอยู่
ช่วย เรามีข้อมูลไหมคะว่านายจ้างกับลูกจ้างคนนี้เขาทะเลาะกันมาหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังสอบสวนให้เสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าพยานอยู่ที่โรงพักเดี๋ยวขออนุญาตไปสอบปากคำนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
เห็นว่าบ้านหลังนี้เคยมีประวัติก่อเหตุฆ่าคนตายด้วย
ยังไม่ทราบตอนนี้สอบถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ให้ข้อมูลเรียบร้อยว่ามีสัญญาเช่าชัดเจนนะครับวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา
ท่านทราบไหมคะว่าเขาทำงานอะไรกัน แรงงาน
ขอไปสอบสวนให้ละเอียดรอบคอบก่อน
เป็นชาวอินเดียมาเช่าใช่ไหมคะที่บอก
อินเดียครับชาวอินเดียที่มาเช่านะครับมีสัญญาเช่าของชาวอินเดีย
ทำอะไรในเมืองไทยอาชีพอะไรยังไงทำธุรกิจ
ขอสอบสวนให้เสร็จสิ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำเรียบร้อย
ตั้งใจจงใจซื้อมาเพื่อจะมาการเพื่อการนี้
น่าเชื่อเป็นเช่นนั้นเพราะว่าตู้แช่ยังใหม่มากเลยและมีกล่องตู้แช่อยู่ด้านล่างด้วย
แล้วเลื่อยใหม่
เลือดก็ใหม่ครับ
ทั้งสี่คนนี้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
กำลังตรวจสอบทั้งหมดครับว่าเข้ามายังไงช่องทางไหน ขอบคุณมากนะครับ
แล้วลักษณะแบบนี้มันเกิดจากการ ฆาตกรรมเพราะอะไรอะคะ
ก็ณวันนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากพยานซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายนะครับว่าตัวเองนะครับได้มาพักที่นี่ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้ได้มาเอาเสื้อผ้าเนื่องจากว่ามาหางานทำมีนายจ้างชาวอินเดียพามาทั้งหมด5คนนะครับและ4คนเนี่ยได้งานทำเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่ผู้ตายนะครับซึ่งอยู่เนี่ยรองานอยู่แต่ปรากฏว่าวันนี้เมื่อเข้ามาที่ห้องพักนะครับประตูล็อกนะครับก็เลยโทรขออนุญาตเจ้าของผู้เช่าว่าจะของัดเข้าไปดูเพื่อเอากระเป๋าเสื้อผ้าแต่เมื่อเข้าไปแล้วปรากฏว่าพบกลิ่นศพนะครับก็รื้อหาดูก็พบว่าพบผู้ตายอยู่ในถังแช่นะครับ ปรากฏว่าจากการตรวจสอบข้อมูลจากผู้เช่ามีการมาเช่าเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาโดยชาวอินเดียนะครับซึ่งจากการตรวจสอบชาวอินเดียผู้นี้ที่เป็นนายจ้างเนี่ยพบว่าเมื่อวันที่ 20 ก็คือเมื่อวานมีการเดินทางออกไปนะครับที่เจนไนประเทศอินเดียเรียบร้อยแล้วนะครับในการสอบสวนของพยานทั้ง4ปากตอนนี้อยู่ที่โรงพักขออนุญาตสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนว่ามีการเข้ามาอย่างไรนะครับมาหางานทำที่ไหนอย่างไรก็ขอสอบสวนให้เสร็จสิ้นในการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดสภาพศพนะครับถูกแช่แข็งในตู้แช่เย็นนะครับมีร่องรอยนะครับการหั่นโดยเลื่อยไฟฟ้านะครับศีรษะขาดนะครับ แขนทั้งสองข้างขาดแล้วก็ข้อเท้าโดนแผลมีการร่องรอยการฟันแล้วก็ที่หน้าท้องนะครับตอนนี้ก็ขอตรวจศพให้เรียบร้อยนะครับในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้
กรณีของอินเดียค่ะเรามีการตรวจสอบย้อนหลังไปหรือยังว่าเขาเข้ามาในเมืองไทยนานหรือยังอะค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับขอเวลาในการตรวจสอบทั้งหมดก่อนนะครับว่าเข้าแต่เมื่อไหร่มีอาชีพการงานอย่างไรนะครับ
สาเหตุที่เราคาดการณ์นะคะเกิดจากอะไร
น่าจะเกิดจากการทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละครับระหว่างตัวนายจ้างกับตัวผู้ตาย ครับเบื้องต้นนะครับ เพราะตอนนี้คือสภาพศพมันส่อชี้ว่า มีการเลื่อยนะครับฆ่าหั่นศพ
ภายในสภาพภายต่อสู้อะไรไหมคะ
มีร่องรอยอยู่ในห้องนอนนะครับแล้วก็มีรอยเลือดอยู่ที่ห้องน้ำแล้วก็จุดที่พบศพ
คาดว่าผู้ตายเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณวันนี้
คือห่วงที่ เช่าห้องพักเนี่ยตั้งแต่13นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ8วันนะครับอยู่ในห่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ
อ๋อแต่ว่าอยู่ในตู้แช่
อยู่ในแช่สภาพศพมันแช่เย็นนะครับ ตรวจลำบากนิดนึงก็ยอมให้ทางแพทย์นิติเวชลงความเห็นก่อนครับ
กรณีของเขาเนี่ยบินไปประเทศอินเดียแล้วเรามีโอกาสที่จะได้ตัวเขากลับมาไหมคะ
ก็ต้องทำเรื่องนะครับในการทั้งหมดในการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อน
คือณเวลานี้เรามั่นใจว่าอินเดียซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยน่าจะเป็นคนฆาตกรรมแน่นอนแล้ว
เพราะในเบื้องต้นเนี่ยสภาพบ่งชี้จากที่เกิดเหตุนะครับก็คือตัวนายจ้างอยู่กับตัวผู้ตาย2คนนะครับแล้วเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นมีการสั่งซื้อตู้แช่มาก่อนในห่วงเวลาดังกล่าวด้วยกำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ
อย่างนี้เป็นการลักษณะของการวางแผนฆ่าล่วงหน้าไหมคะ
ก็ขอตรวจสอบในเรื่องไทม์ไลน์นะครับในการเกิดเหตุให้เรียบร้อยก่อนนะครับขอสอบสวน